ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda PCX นะครับรถปี 2017 นะครับ ตัวเตาแก๊สนะครับไฟ LED นะครับสวยครับรถคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนมานะครับ แต่มีรอยขีดข่วนทั่วไปครับเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ นิดหน่อยฮะยางหน้าหลังเต็มนะครับ รถเครื่องโคตรดีเลยอ่ะดีมากเลยครับเงียบกริบเลยครับเฟืองท้ายรถสวยนะครับ มาพร้อมกับโช้ค YSS ครับผม โช้ค YSS แท้นะครับ ภาษี64นะครับ รถใช้มือเดียวนะครับ เน้นนะครับไม่มีล้มไม่มีชนนะครับบอกซะก่อน ครับดูฮะยังใสอยู่นะครับ ชุดสีสวยฮะ ไม่มีล้มไม่มีชนมานะฮะ แต่มีรอยขีดข่วนทั่วไปนะครับ เล็กๆน้อยๆฮะ ดูไมค์ครับผม ไมค์ใช้ไป 18,000 ฟโลนะครับนี่ครับ เครื่องโคตรดีฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเดี๋ยวญาติวางโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ นี่รถสตาร์ทติดแล้วนะครับ เป็นไงฮะเงียบไหม เงียบกริบ ดูครับผม ถ้ามาเครื่องไม่เงียบเดี๋ยวจ่ายค่ามันให้ครับ ขายในราคาตลาดแตกไปเลย ปี 2017 49,900 บาท ถ้าใครไม่ซื้อก็ไม่รู้จะทำไงแล้วไปหาเถอะไม่มี ขายถูกกว่านี้ผมซื้อนะส่งมาได้เลยครับผม สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 รถอยู่บ้านถ้ำนะครับซอย 2/2 นะครับ อำเภอแม่สายส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เบอร์เดิมครับผมไม่ต้องกลัวโกงครับส่งถึงที่ ราคา 49,900 บาทนะครับ อย่าคิดนานครับราคานี้ค่อยๆดูครับใจเย็นๆ สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 นะครับ ต่อรองได้ครับแต่ไม่ลดโอเคนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ